หน้าอกของสาวประเภทสองหรือ transgender เนี่ยมันก็จะมีตรงเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ถูกไหมคะ หมอก็จะดูความเหมาะสมของแต่ละบุคคล สวัสดีค่ะ น้ำเย็นนะคะ พัสวีจิตโพธค่ะ สาเหตุที่ต้องแก้หน้าอกเพราะว่าหนึ่งคือของเก่าคือค่อนข้างเล็กอะค่ะ แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่ามันก็จะมีการที่แบบไม่เท่ากันด้านซ้ายและด้านขวา เหมือนคนเราอะค่ะหน้าอกอะค่ะมันก็ไม่ได้เท่ากันทุกคน แต่ด้วยความที่เราเป็นคนถนัดแขนขวา เราจะถือทุกสิ่งอย่างด้านขวาหมด ด้านขวามันก็ต้องใหญ่กว่าด้านซ้ายเนอะไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะแก้ให้ทรงแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ดูให้มันเท่ากันทั้งสองข้างเนี่ยค่ะ พอทำออกมาแล้วคือภูมิใจมากค่ะ เพราะว่า หน้าอกถ้าเปรียบเทียบจากของเก่าเนี่ย อันใหม่มันดีกว่าเยอะเลยค่ะ ด้วยทรง ด้วยความนิ่ม เราทำไซส์ที่มันใหญ่เพิ่มกว่าเดิม ประมาณร้อยซีซีได้ค่ะ ของเก่าเนี่ยคือประมาณสองร้อยหกสิบ ของใหม่ก็คือสาม สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งใต้รองนมคือแผลสวยมากค่ะ ดีมาก ถ้าเปิดได้จะเปิดให้ดูเลยค่ะ เพราะว่าแผลคือไม่มีรอยนูนเลย เป็นแผลเรียบปกติเลยค่ะ แค่เราจะต้องทายานิดนึงค่ะ หน้าอก trans นะคะ transgender กับ real woman กับผู้หญิงจริงเนี่ย หน้าอกทรงจะไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว คือหน้าอกของผู้หญิงจริงอะค่ะ มันก็จะมีความมีเนื้ออยู่ข้างใน พอเขาทำมาเนี่ย มันจะมีความคล้อยเป็นธรรมชาติกว่าเราอยู่แล้ว แล้วหน้าอกของหัวนมผู้หญิงเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงตรงนี้ แต่หน้าอกของสาวประเภทสองหรือ transgender เนี่ย มันก็จะมีตรงเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ถูกไหมคะ หมอก็จะดูความเหมาะสมของแต่ละบุคคล แล้วก็ดูความใหญ่ของขนาดลำตัวด้วย มันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัวค่ะ เรื่องของหัวนม เรื่องของทุกอย่างทรงรูปร่างทั้งหมด ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆเลยค่ะ อยากจะให้ศึกษาข้อมูลดูก่อนว่า เราควรจะทำที่ไหน หนึ่งเลยคือต้องปลอดภัยแน่นอน สองคือจะต้องได้มาตรฐานนะคะ สามก็คือคุณหมอที่ทำเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์เชี่ยวชาญแบบค่อนข้างสูงมากนะคะ เราจะได้แบบไม่มีกรณีแก้หรืออะไรใดๆนะคะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนด้วยค่ะ